พวกเราผลักดันกันมานานรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มากสมรสเท่าเทียมได้ผ่านสภามาการผลักดันของพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสรัฐบาลด้วยนะครับ ผมว่านั่นมันเป็นผลพลอยได้มากกว่าเราอย่ามองว่าเอาเรื่องของเศรษฐกิจเอาเรื่องของเงินทองทองมาเป็นเหตุผลในการที่ผลักดันเรื่องนี้ดีกว่ามันเป็นสิทธิพื้นฐานแล้วก็ทุกคนสมควรจะได้
นอกเรื่องนิดนึง
นะครับ
รู้สึกไงที่คนเขาจิ้นพี่กับพี่อิมก่อนหน้านี้แล้วมันเริ่มต้นกับสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเป็นสาววายนะเราจิ้นคนอื่นมาก่อนเราก็จิ้นดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แปลกใจนิดนึงว่ามีมาถูกใช้กับนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีค่ะถ้าเราเป็นความสุขของใครแล้วก็เราก็ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อจิราพรสินธุไพรนะคะเป็นสสร้อยเอ็ดเขต5แล้วก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมีความพยายามผลักดันมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วนะคะแต่ว่า พอมีรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยแล้วก็ในช่วงของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะท่านบรรจุในนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ได้ประกาศ ต่อพี่น้องประชาชนว่าจะผลักดันอย่างเต็มที่แล้วก็ท่านก็ทำจริงๆรัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่พอเราต้องขอบคุณไปถึงพี่น้องทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะพี่น้องภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างความรับรู้ให้กับสังคมนะคะช่วยเปลี่ยนทัศนะมุมมองของพี่น้องประชาชนต่อผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะแล้วก็รวมถึงพรรคการเมืองทุกฝ่ายทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่ช่วยกันผลักดันในระบบรัฐสภานะคะจนได้สำเร็จเป็นกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันนี้ สมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศทำสิทธิเสรีภาพให้เท่าเทียมกันเนี่ยเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยการผ่านกฎหมายฉบับนี้ช่วยสร้างภาพจำภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศให้กับนานาอารยประเทศนะคะอย่างที่เรียนหลายๆท่านทราบดีว่าพี่น้อง LGBTQIA+ เนี่ยเป็นบุคคลที่มีผลสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจไทยนะคะเป็นผู้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์การผ่านกฎหมายแบบนี้มันช่วยเปิดพื้นที่ให้พวกเขาเองนะได้มีตัวตนได้เห็นว่าเขามีบุคคลเขาเป็นคนที่มีที่เหยียบที่ยืนในสังคมไทยเช่นเดียวกันกับคนทุกเพศนะคะประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับของซีรีส์วายพอตอนนี้เราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยนอกจากซีรีส์วายเนี่ยจะช่วยสร้างความตระหนักรู้ในสังคมได้แล้วในเรื่องของความรักของทุกเพศเนี่ยค่ะ การออกกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันเป็นการสร้างแรงผลักดันทางสังคมควบคู่กันไปก็ทำให้ซีรีส์วายระยะหลังมาก็มีส่วนในช่วยในการทำให้สร้างความตระหนักรู้สร้างภาพจำที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศด้วยเช่นเดียวกัน ก็เรียนว่าตอนนี้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะทำงานทั้งหน้าบ้านหลังบ้านอย่างเต็มที่พร้อมที่จะรับจดทะเบียนสมรสนะคะจากของทุกคู่รักนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเฉลิมฉลองความรักไว้ร่วมกันกับทุกท่านค่ะ
ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน